สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ พามาชมต้นไม้ค่ะเพื่อนๆจ้า
ปลามาดมต้นไม้ครับเพื่อนเพื่อนค่ะ
เสียงเจ้าเจ้าก็เสียงลูกชายนะคะ
เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนลูกไทยนะครับ
ไม่ได้อัปเดตอ่าต้นแสงเงินแสงทองนานแล้วค่ะ นี่ อันนี้ก็สวยแล้วจ้ะ ฝนตกทุกวันเนาะ ขออภัยในการสั่นนะคะ <laughs> ถือกล้องสั่นค่ะ พี่น้องจ๋าขอขออภัยนะคะ เนี่ยค่ะ ลิ้นมังกร ไม้ฟอกอากาศเนาะ ตอนนี้แสงเงินแสงทองก็สวยค่ะ โอ้ยลูกลูกสาวมาชนมือค่ะ พี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะน้อง Mochi
แม่สวัสดีพี่กันกันด้วยอ่ะ
สวัสดีครับพี่กันกัน
แม่แม่แม่เอากล้องมาถ่ายหนูสวัสดีครับ เด็ก
สวัสดีครับเด็ก
ๆอ่ะหนูหนูหนูเป็นเด็กดีไหม
ๆ เด็กดีครับ
แต่เด็กๆแต่น้องว่าเด็กไม่เป็นเด็กดีครับ
เนี่ยค่ะ ไม่ได้ไปไหนค่ะเพื่อนๆจ๋า อยู่กับต้นไม้กับดอกไม้อยู่กับลูกๆเนาะ เย็นๆค่ะ ช่วงเย็นๆก็พาเด็กๆมารดน้ำ รดน้ำไอ้ดอกไม้นะ เขาก็เล่นตามภาษาเนาะ ตามภาษาเด็ก <laughs> เด็กน้อยค่ะ ให้เขาอยู่กับธรรมชาติ เล่นกันสองพี่น้องเขา อยู่หน้าบ้านนะคะ ไม่ได้ไปไหนเนาะ
นนนนนนจะคนคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อค่อย
เขาหัดทำงาน เด็กๆเขาก็จะรู้จักทำงาน รู้จักรดน้ำดอกไม้อะไรเงี้ยค่ะ เนี่ย อยู่กันสองพี่น้องก็เล่นกันสองพี่น้อง เนี่ยค่ะพี่น้องจ๋า หนูก็ปลูกพอได้มีกิจกรรมกับลูกๆเนาะ ปลูกเอาไว้ให้ลูกๆรดน้ำดอกไม้ ตื่นเช้ามาก็ได้ดูอะไรเงี้ยค่ะ ตกเย็นมาก็มานั่งเล่นหน้าบ้านเลยใช่ไหมคะ ก็ได้นั่งดูดอกไม้ไปสบายใจค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ก็ตอนเย็นละ ตอนนี้ใบใบเขาไหม้เนาะ น่าจะโดนแดด โดนแดดเยอะค่ะตรงเนี้ย ใบก็จะไหม้ ไม่ได้ขุยมะพร้าวมาไว้ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ วันนี้ก็คุยผ่านหลังกล้องอีกเหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้ออกหน้ากล้องสักทีเนาะเพื่อนๆจ๋า อยู่ที่ค่ะมุมมุมต้นไม้
แม่หนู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 จะลดน้ำไม่ของไม้เดิน
ทั้งผักทั้งดอกไม้ก็อยู่ตรงเนี้ยหมดค่ะ อยู่หน้าบ้าน อย่างเงี้ยจ้ะ ตะคงตะไคร้เนาะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆจ๋า อยู่เหมือนเดิมไม่ได้ไปไหนค่ะ
แม่
ครับ
หนูไม่ได้จะบอก
โอเคนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ